ท่องตำนานไปกับอริชัย หลวงพ่อปานกับหลวงพ่อเนียมตอนที่สอง จากคลิปที่แล้วเมื่อหลวงพ่อปานมาหาหลวงพ่อเนียมที่กุฏิ ตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้ ก็พบกับความอัศจรรย์ใจ ที่เห็นรูปร่างท่านเปลี่ยนไปจากเดิม ที่เจอในครั้งแรกผิวดำผอมเกร็ง แต่พอมาเจอในกุฏิ กลับเหลืองอารามหน้าตาอิ่มเอิบ รัศมีกายผ่องใสสวยงามมาก เมื่อเห็นดังนั้นหลวงพ่อปานก็เข้าไปกราบสามครั้งแล้วก็นั่งมอง ท่านก็นั่งมองยิ้มยิ้ม แล้วท่านก็ถามว่า แปลกใจหรือคุณ หลวงพ่อปานก็ยกมือนมัสการบอกว่า แปลกใจขอรับว่าหลวงพ่อรูปร่างไม่เหมือนตอนกลางวัน ท่านก็บอกว่า รูปร่างนะคุณ มันเป็นอนัตตานี่ คือว่ามันเป็นอนิจจัง มันจะหาความเที่ยงไม่ได้ มันจะดำเราก็ห้ามไม่ให้มันดำไม่ได้ มันจะขาวเราก็ห้ามไม่ให้มันขาวไม่ได้ มันจะผอมเราก็ห้ามไม่ได้ มันจะอ้วนเราก็ห้ามไม่ได้ มันไม่มีอะไรจะมาห้ามได้เลยนี่คุณ พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง เห็นไหม ไปเจอเอาตัวอนิจจังเข้าแล้วสิ หลวงพ่อปานก็บอกว่า ตอนที่จะเริ่มสอนกรรมฐานอธิบายได้ไพเราะจับใจ ฟังง่ายจริงๆพูดได้ซึ้งใจทุกอย่าง เวลาท่านพูดคล้ายๆกับว่าจะบรรลุอรหันต์ ได้ผลไปพร้อมๆท่าน ท่านสอนได้ดีมาก พอสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกให้ไปพักที่กุฏิอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับกุฏิของท่าน และเวลาทำกรรมฐานกลางคืน พอหลวงพ่อปานวางอารมณ์ผิด ท่านก็จะร้องบอกไปทันทีเลยว่า คุณปานเอ้ยคุณปาน นั่นคุณวางอารมณ์ผิดแล้วนี่หว่า ตั้งอารมณ์เสียใหม่ มันถึงจะใช้ได้ หลวงพ่อปานบอกว่าท่านมีเจโตปริยญาณแจ่มใสมาก หลวงพ่อปานได้เรียนพระกรรมฐานอยู่กับหลวงพ่อเนียมสามเดือน แล้วจึงลากลับ ก่อนหลวงพ่อปานจะกลับ หลวงพ่อเนียมก็บอกว่า ถ้าข้าตายนะ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะเขาแทนข้าได้ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ไปถามหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันนะ ความจริงหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน หรือวัดอัมพวันในสมัยนี้ ก็อายุไล่เลี่ยกับหลวงพ่อปาน รุ่นราวคราวเดียวกัน หลวงพ่อปานท่านเล่าว่า ระหว่างที่ท่านได้อยู่กับหลวงพ่อเนียมนั้น หลวงพ่อเนียมเล่าให้ฟังว่า มีวันหนึ่งหลวงพ่อเนียมท่านนั่งฉันข้าว ท่านก็หัวเราะกักกักกักขึ้นมา แมวของท่านตายไปตัวหนึ่งชื่ออีไฝ เพราะว่ามีไฝที่ปาก ท่านเรียกว่าอีไฝ ท่านหัวเราะและท่านก็พูดคนเดียวบอกว่า เอออีไฝของข้านะมันดีเว้ยมันไปเกิดเป็นคนที่ตลาดโควัง บ้านอยู่หัวตลาดโควังพ่อมันชื่อนั่นแม่มันชื่อนั่น พระที่กำลังฉันข้าวอยู่ก็เกิดความสงสัย ก็พยายามจำไว้ พอครบเวลาหนึ่งปีผ่านไป พระที่สงสัยมีจำนวนสององค์ก็พากันไปดู ไปถามว่าคนชื่อนี้มีไหมเขาก็บอกว่ามี จึงถามต่อว่าเขามีลูกผู้หญิงอายุสักไม่กี่เดือนเนี่ยมีหรือเปล่า ชาวบ้านก็บอกว่ามี จึงถามต่ออีกว่ามีไฝที่ปากหรือเปล่าเพราะว่าหลวงพ่อเนียมท่านบอกด้วยนะว่า อีไฝของท่านไปเกิดมันมีไฝที่ปากอีก เขาก็ตอบว่ามี ก็ถามหาบ้าน เมื่อถามหาบ้านแล้วก็ปรากฏว่าเขาพาไป เมื่อเขาพาไปพบ เจ้าของบ้านเขาก็ถามว่ามาทำไม พระพวกนั้นก็เริ่มโกหก บอกว่า หลวงพ่อเนียมท่านใช้มา บอกว่าแมวของท่านตายมาเกิดเป็นลูกบ้านนี้ มีไฝที่ปากเป็นผู้หญิง แล้วก็บอกชื่อพ่อชื่อแม่ของเด็กด้วย พ่อแม่ของเด็กได้ยินก็ดีใจมากว่าได้ลูกที่เป็นแมวของหลวงพ่อเนียม แล้วก็สั่งพระว่า บอกหลวงพ่อด้วยนะ ถ้าเด็กคนนี้อายุครบสามเดือนเมื่อไหร่แล้วก็ จะพาเด็กไปถวายหลวงพ่อ จะพาไปนมัสการไปไหว้ พระพวกนั้นก็กลับ พอเด็กอายุครบสามเดือนเขาพาไปหาหลวงพ่อเนียม เมื่อไปถึงก็ประเคนเด็กลงที่เท้าของท่าน หลวงพ่อเนียมตกใจ ท่านก็ทำท่าตกใจไปอย่างนั้นเองแล้วก็ถามว่า เอ๊ะ มันยังไงกันวะ มาถึงก็มายกเด็กมาวางที่ขาข้า เขาก็บอกว่า ก็ลูกของหลวงพ่อไงล่ะครับ แมวชื่อไฝของหลวงพ่อไปเกิดเป็นลูกผม ท่านก็ถามว่า เอ๊ะเอ็งรู้ได้ยังไงวะ เขาก็เลยเล่าว่า พระไปเยี่ยมพระบอกว่าหลวงพ่อบอกว่า แมวของหลวงพ่อนั้นไปเกิดเป็นลูกสาวผมมีไฝที่ปาก ถามชื่อเสียงเสร็จถูกต้อง พูดอะไรก็ถูกต้องไปหมด ท่านก็ถามว่า พระองค์ไหนจำได้ไหม เขาบอกว่าถ้าเห็นหน้าก็จำได้ หลวงพ่อเนียมก็เรียกพระมาทั้งหมด ปรากฏว่าพระสองรูปนั้นไม่มา พระสองรูปที่ไปสืบนะหนีไปหลังวัด ท่านถามว่า พระทั้งหมดนี่นะใช่ไหม พระที่ไปบ้านเองมีไหม เขาบอกว่าไม่มีพระสององค์นั้นไม่มี หลวงพ่อก็เลยใช้พระองค์หนึ่งให้ไปตามบอกว่า โน่นมันหนีไปหลังวัดโน่นไปตามมันมา พระองค์ที่ไปตามพบกับพระสองรูปนั้น พระสองรูปนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คุณกลับไปเถอะไปบอกหลวงพ่อบอกว่าตามไม่พบนะเดี๋ยวผมจะไปนอนค้างที่วัดลานคา วัดลานคากับวัดน้อยนะไม่ไกลกันนัก พระองค์นั้นก็กลับมาบอกว่าไม่พบขอรับ หลวงพ่อเนียมจึงตอบว่า มันจะพบยังไงวะ ก็มันสั่งมึงมาเนี่ยให้บอกกูว่าไม่พบ พระองค์นั้นจนได้กล้าวต้องยอมรับ จึงกล่าวได้ว่าหลวงพ่อเนียมมีเจโตปริยญาณ มีทิพยจักษุญาณดีมาก เรียกว่า สำหรับ จุตูปปาตญาณก็แจ่มใสมาก ความจริงก็ไม่ต้องพูดอะไรนะ ถ้ามีทิพยจักษุญาณแจ่มใสเสียอย่างเดียวอย่างอื่นมันก็ต้องแจ่มใสหมด แต่ว่าทิพยจักษุญาณจะแจ่มใสได้มากหรือว่าน้อย ก็ขึ้นอยู่กับวิปัสสนาญาณคือหนึ่ง มีญาณดี สอง มีวิปัสสนาญาณแจ่มใส ถ้าสองประการนี้มีกำลังพอกันเพียงใด เรื่องทิพยจักษุญาณก็ไม่ต้องสงสัย แต่ว่าเรื่องของสาวกน่ะอย่าไปเทียบกับพระพุทธเจ้านะ เรื่องที่ไม่เผลอไม่ลืมไม่มีที่ไม่เผลอไม่ลืมก็มีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียว นี่ว่ากันถึงเรื่องตอนนี้นะ ยังไม่จบนะครับ เรื่องราวของหลวงพ่อเนียมนะยังไม่หมด ยังมีอีกตอนหนึ่งที่หลวงพ่อปานเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อเนียมบอกว่าท่านเคยร่วมเทศกับอาจารย์แสงวัดพเนียงแตก ความจริงอาจารย์แสงสมัยนั้นมีชื่อเสียงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดพเนียงแตกนี่นะมีชื่อเสียงมากจริงๆ เวลาใครเขาจะไปศึก เขาไปศึกที่วัดพเนียงแตก แล้วท่านจะถามว่าเวลาศึกเนี่ยต้องการรวย หรือว่าต้องการเจ้าชู้ หรือว่าต้องการจะเป็นนักเลง หรือว่าต้องการเมตตาปราณี ถ้าใครต้องการรวยท่านก็รดน้ำมนต์ให้ ศึกไปแล้วรวยมีโชค ถ้าคนไหนบอกว่าอยากจะมีเมียมากๆเป็นคนเจ้าชู้ รดน้ำมนต์แล้วไม่เกินสองวันได้เมียเลย แล้วก็จะได้ไปเรื่อย ไม่มีจังหวะก็เลยตั้งตัวไม่ติด ถ้าต้องการนักเลงรดน้ำมนต์ให้แล้วก็ส่งเชือกให้แล้วบอกว่าไปลักควายเขา อาจารย์องค์นั้นจะเป็นอาจารย์แสงหรืออะไรไม่ทราบแต่วัดพเนียงแตกนี่มีชื่อมากและก็มีชื่อมานาน ในสมัยหลวงพ่อเนียมนั้นน่ะสำหรับวัดพเนียงแตกนี่ก็มีอาจารย์แสงเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อเนียมเคยเล่าให้หลวงพ่อปานฟังว่า ไอ้แสงเนี่ย ข้าน่ะเทศกับมันทุกคราว มันไล่ข้าเสียเกือบตายทุกทีเหนื่อย ไอ้ข้ามันแก่แล้วนี่ มันหนุ่มกว่าข้า มันไล่ข้าข้าก็ไม่จน ข้าก็ตอบมันได้เรื่อย แต่ถ้าว่ามาอีกวันหนึ่งนะข้าไปเทศกับมันที่วัดลาดหอย คำว่าลาดหอยนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับประตูน้ำบางยี่หน วันหนึ่งอาจารย์แสงไปถึงก่อน ชาวบ้านเขาก็เอาหมากเอาพลูเอาบุหรี่เอาชาเอาน้ำร้อนน้ำเย็นมาถวายกัน เขาก็หัวเราะกันครืนครืน และตอนนั้นนะที่ท้ายอาสนะเนี่ยข้าก็เข้าไปนอนอยู่ที่หัวอาสนะ ชาวบ้านไม่มีใครเขาสนใจกับข้าหรอก เขาไปคุยกับท่านแสง มันมีลีลาดี มันโกหกชาวบ้านเก่ง มันก็คุยกันฮ่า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  คุยไปคุยมา เดี๋ยวมันก็ร้องตะโกนมาบอกว่า หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะ คุยว่ารู้ใจคนอย่างนี้นะเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม ขาดจากความเป็นพระแล้วไม่ใช่พระ ถ้าหากว่าหลวงพ่อเนียมเก่งจริง ก็ลองบอกมาสิว่า เวลานี้นะผมมีความในใจเป็นยังไง หลวงพ่อเนียมก็บอกว่า แม่พอฟังมันพูดเท่านั้นละ ก็นึกในใจเลยว่า ถ้าจะนิ่งอยู่ต่อไปไม่ได้เสียแล้ว แม่ไอ้แสงนี่มันอวดดีมาก เก่งบนธรรมาสน์ไม่พอยังมาท้าตีกันใต้ธรรมาสน์อีกไม่ได้ละจะต้องเอากับมันสักหน่อย ว่าแล้วหลวงพ่อเนียมท่านก็เลยลุกจากที่นอน กวักมือเรียกท่านแสงแล้วพูดว่า แกอยากจะรู้นะว่าข้ารู้จริงหรือไม่จริงใช่ไหมล่ะงั้นเชิญเข้ามาหาข้านี่เลย อาจารย์แสงก็เข้ามา ชาวบ้านเขาก็เข้ามากัน หลวงพ่อเนียมก็ถามว่า แกอยากจะให้ข้ารู้อะไรบ้าง อาจารย์แสงก็เลยบอกว่า ถ้ารู้จริงก็บอก เวลานี้ผมมีความสุขหรือว่าความทุกข์ หลวงพ่อเนียมก็เลยบอกว่า ไอ้คนอย่างแกเนี่ยมันจะหาความสุขที่ไหนวะ ก็เวลานี้นะแกสร้างโบสถ์แกขอยืมเรือมาดสี่แจวของชาวบ้านเขามา เขาซื้อมาราคาสี่ร้อยบาทยังเป็นเรือใหม่ แล้วไอ้เรือลำนั้นนะขโมยมันก็ลักไป เวลานี้แกยังเทศรวบรวมเงินใช้หนี้เขาไม่หมด ก็ไอ้เทศสมัยนี้นะนะลูกหลานเอ้ย ถ้าใครไปเทศได้ถึงยี่สิบบาทแล้วก็เฮงเต็มทีแล้ว ยังดีก็ห้าบาทหกบาทเท่านี้ก็เรียกว่ารวยแล้ว ไม่ใช่ราคาร้อยราคาช่างอย่างเวลานี้ ตามปกติเทศกันนะไม่ได้ห้าสลึงบ้างสองบาทบ้าง ดีไม่ดีก็ไม่ค่อยจะถึงบาท สมัยนั้นถ้าใครได้มายี่สิบบาทก็จัดว่าเป็นนักเทศอย่างดี ในเมื่อหลวงพ่อเนียมบอกอย่างนั้นว่าแกยังหาเงินใช้หนี้เขาไม่หมด เอาละเป็นความจริงเมื่อตอบมาตรงๆหลวงพ่อแสงก็ตอบว่า จริง หลวงพ่อแสงก็ถามต่อว่า ทำยังไงล่ะ ผมถึงจะใช้หนี้เขาหมด หลวงพ่อเนียมได้ท่าก็เลยตอบว่า ไอ้แกเนี่ยมันโง่เนี่ย แกกลับไปสิ เวลาวันพระก็ไปบอกผู้ชาวบ้านเขา บอกว่าเวลานี้เรือมาสี่แจวขอยืมเข้ามาขนทรายขนอิฐขนดินทำอิฐสร้างโบสถ์ ขโมยมาลักไป ไอ้แกตั้งใจจะใช้หนี้เขาแต่ก็ยังไม่มีเงิน ไปเทพรวบรวมเงินมาแล้วก็ยังไม่พอ เวลานี้แกมีเงินอยู่แปดสิบบาทเศษๆใช่ไหมล่ะ อาจารย์แสงได้ยินถึงกับอึ้งแล้วก็ตอบว่า เออใช่ใช่ใช่หลวงพ่อเนียมก็บอกว่าอ้าวแกก็บอกประกาศกับชาวบ้านเขาเลยสิว่า แกเทศมาได้แปดสิบบาทเศษๆก็ตั้งใจจะใช้เป็นค่าเรือมันก็ยังไม่พอ ถ้าบรรดาญาติโยมทั้งหลายจะช่วยแล้วก็ จะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาก็จะเป็นการดี แกบอกเท่านี้นะ แล้วแกจะได้กำไรอีกสี่ร้อยบาท หมายความว่าไอ้ที่จะใช้เขาสี่ร้อยน่ะ มันก็ยังจะเหลืออีกสี่ร้อยบาทเพราะว่าได้แปดร้อยบาทนั่นเอง หลวงพ่อแสงได้ยินดังนั้น ก็ถึงกับก้มกราบหลวงพ่อเนียม วันนั้นท่านบอกกับหลวงพ่อปานว่า ตั้งแต่นั้นมาไอ้แสงมันไม่ไล่ข้าเลยวะ เทศกันแบบสบายๆ พอมันกลับไปวัดมันนะ ถึงวันพระมันก็จะประกาศตามที่ฉันว่า มันได้แปดร้อยบาทจริงๆ ให้ท่านแสงตามมาไหว้ข้าถึงวัดแน่ แล้วต่อจากนั้นจะเทศจะทำมันก็ไม่ไล่ข้าอีกเลยเทศกันสบายเชียว หลวงพ่อปานบอกว่าหลวงพ่อเนียมน่ะมีญาณคล้ายๆกับพระอรหันต์ ที่ว่าอย่างนั้นน่ะนะ ท่านว่ามีคุณสมบัติคล้ายกับพระอรหันต์ ท่านไม่บอกว่าพระอรหันต์น่ะท่านบอกว่าคล้าย จะเหมือนหรือว่าจะคล้ายก็ช่าง หลวงพ่อเนียมบอกกับหลวงพ่อปานว่า เมื่อก่อนหน้าแกมาเนี่ยนะ แม่ข้าเกือบแล้วแล้ววะ ข้าถูกงูกัดนะ ข้าเดินไปกลางลานวัด ข้าถูกงูกัด แม่ ข้าเห็นว่ามันเป็นงูเห่านะข้าก็เลยมาที่กุฏิของข้า นั่งเป่าเป่าเป่าพักเดียวมันก็หาย หลวงพ่อปานก็เลยอยากได้คาถาแก้งูเห่าบ้าง จึงเอ่ยถามว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อใช้คาถาอะไรเป่าพิษงูเห่าหายครับ ท่านก็บอกว่า ไอ้คาถาที่ใช้เป่านี่นะมันก็มีเยอะว่ะ ในเจ็ดตำนานทั้งเล่มใช้ได้ทั้งนั้นแหละ แกเอาตรงไหนก็ได้ หลวงพ่อปานได้ยินคำตอบก็บอกว่าเออหมดท่าเลย หลวงพ่อเล่นบอกว่าเจ็ดตำนานทั้งเล่มเอาตรงไหนก็ได้ นี่ก็แสดงว่าจิตเข้าถึงแท้นะมีพลังจิตสูง แล้วอีกตอนหนึ่งหลวงพ่อเนียมบอกว่า ไอ้พวกผีเนี่ยนะ มันจะเอาคนแถวนี้ ข้าไม่ยอมให้มัน มันบอกว่ามันจะเอาคนตั้งสองร้อยคนมันขอข้าเฮ้ยข้าไม่ให้มันข้าไม่ให้มัน เมื่อจะเอาคนไปตั้งสองร้อยคนข้าก็ตายนะสิพระก็ตายไม่มีใครเลี้ยง คนน่ะมากกว่า แต่คนตายตั้งสองร้อยคน บ้านมันก็หนาวหมด เขาก็ยกบ้านหนีหมด ข้าไม่ยอมให้มันเฮ้มันโกรธข้าแฮะ แล้วข้าจะไปไหนมันก็เดินตามถือไม้แหลมอันหนึ่งเดินตามไป ไม่ว่ากลางวันกลางคืน ข้าจะไม่ยอมเผลอให้กับมัน แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งข้าไปส้วมว่ะข้าเผลอไป แหมพอไปถึงส้วมเผลอไป มันย่องเข้าไปข้างหลังแล้วก็เอาไม้พุ่งปังเข้ามาที่ท้องข้าข้าขี้แตกพรวดเลย โอ้โห มันขี้เสียหมดท้อง ชักจะไม่มีแรง เวลาออกจากส้วมต้องใช้ไม้เท้ายันมาถึงกุฏินี่ พอถึงกุฏิข้านอนแผ่ นึกเป่าตัวเองอยู่ครึ่งวัน สักครึ่งวันจึงมีกำลังปกติ หลวงพ่อปานก็ถามว่า หลวงพ่อใช้คาถาอะไรเป่าครับ หลวงพ่อเนียมก็บอกว่า ข้าเอาตามเจ็ดตำนานที่ไหนก็ได้บทไหนก็ได้ชอบบทไหนก็เอาบทนั้นนะเป่าลงไปเถอะหายเองแหละ คนถ้ายังไม่ถึงเวลาจะตายนะมันหายเอง หลวงพ่อปานอยู่กับหลวงพ่อเนียมสามเดือนก็ลากลับ ก่อนจะกลับหลวงพ่อเนียมก็ลูบศีรษะแล้วบอกว่า ปานเอ้ย เอ็งมันปรารถนาพุทธภูมินะ จะหวังอรหันต์ในชาตินี้นะได้แต่ก็ทำไปเถอะ เพื่อบารมีของเอ็งจะได้เต็ม เวลาข้าตายแล้วถ้าเอ็งสงสัยอะไร ก็ไปถามท่านโหนงเขานะ ท่านโหนงนะเขาพอจะแทนข้าได้ เรื่องอภินิหารพระอริยสงฆ์นั้นเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ ยากต่อการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยจิตที่ศรัทธา เมื่อใดที่จิตมีศรัทธาเมื่อนั้น ปาฏิหาริย์ก็จะบังเกิด ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ